อากาศร้อนมากถึงบางทีก็ฝนตกลาว
ภาคใต้ อากาศร้อนมาก อืมนั่นแหละเอาไม่โทษเหมือนกันตอนนี้
อืม ตกมั่งแดดออกมั่งนะคะตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าต้องดูแลสุขภาพกันค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่ซ่าเฮกันว่าใส่ช่วงนี้เนี่ยแดดจัดมั่งอยู่ดีๆก็ฝนตกมั่งค่ะเราจะได้มาพูดคุยกันค่ะกับนายกมลพรหมสาขาณสกลนครค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วขออนุญาตเปลี่ยนภาษาเป็นภาษากลางนะคะ
ครับ มัน ครับ
สวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะผอ.คะตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าสภาพอากาศ
ครับ
ครับ
ในบ้านเราเนี่ยตอนนี้มีทั้งแดดบ้าง
ฝนบ้าง
อยู่ดีๆก็มีฝนบ้างผอ.คะสภาพอากาศแบบนี้เนี่ยร้อนบ้างฝนบ้างแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือเนื่องจากว่าเส้นทางดวงอาทิตย์หรือพระอาทิตย์มันตั้งฉากนะครับตอนนี้มันตั้งฉากอยู่แถวประจวบรอยต่อระหว่างประจวบกับเพชรบุรี
อืม
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันจะเลื่อนขึ้นไปตั้งฉากกรุงเทพมหานครราววันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับนั่นหมายถึงว่าพระอาทิตย์ตั้งฉากเนี่ยคือรังสีดวงอาทิตย์มันแผ่ลงมาตรงๆกับเราเลยเราจะไม่เห็นเงาในช่วงเที่ยงถูกไหมครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจะมีอากาศร้อนอบอ้าว แต่ในวิการเนี่ยภาคใต้มันก็มีแง่ดีอย่างหนึ่งคือมันมีลมจากทะเลทั้งสองฝั่ง
ครับ
ในช่วงนี้ส่วนใหญ่ลมจะเป็นลมใต้เข้าไปนะครับซึ่งความชื้นทางด้านอ่าวไทยก็ยังไม่มากนัก
อืม
อีกสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเบี่ยงเบนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งฝนเนี่ยในช่วงนี้จะเห็นว่าส่วนใหญ่ในช่วงกลางวันอากาศร้อนอบอ้าวนะก็ประชาชนหรือพี่น้องเราเนี่ยก็อย่าตากแดดนานๆ
อืม
ก็มีคนหรือหลายท่านนะครับประชาชนพี่น้องเราเนี่ยสูญเสียชีวิตจากเขาเรียกอะไรฮะโรค ลมแดด
ครับ
ภาษาบ้านเนาะถ้าภาษาทางหมอก็ฮีทสโตรกว่างั้นนะครับเนื่องจากว่าอยู่แดดนานๆแล้วก็ขาดน้ำนะครับทำให้หายใจไม่ออกก็เกิดการช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปดังนั้นครับพี่น้องครับต้องระมัดระวังนะอย่าตากแดดนานๆเกษตรกรรมเหมือนกันก็อยู่ในที่ร่มนะฮะสำหรับเรื่องฝนนะครับ
อ่า ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมาในช่วงบ่ายและค่ำสำหรับวันนี้เนี่ยฝนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะส
อื่ม
วนใหญ่ก็จะอยู่แถว สุราษฎร์ชุมพรนะครับเป็นฝนเล็กน้อยเนื่องจากมันมีเขาบังอยู่ลมเป็นลมตะวันตกเข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเขาทางด้านบังทางด้านสตูลทางสงขลาเนี่ยนะสตูลตรังเนี่ยมันบังอยู่ดังนั้นในทางด้าน
อืม
พัทลุงสงขลาพี่น้องเราที่อยู่ทางด้านนี้นะครับก็จะได้รับลักษณะของเขาเรียกว่า ฮีทไดลักษณะอากาศแห้งทางด้านนี้จมตัวแต่ฝนส่วนใหญ่จะอยู่ตามเทือกเขานะตามเทือกเขา
ค่ะ
ครับ
ทางด้านเพชรพัทพัทลุงแล้วก็รอยต่อระหว่างมาเลเซียกับทางด้านของ อะไรล่ะสงขลาเรานะครับอันนี้ก็ให้เตรียมการสำหรับวันพรุ่งนี้ครับพี่น้องครับ
ครับ
ฝนจะเพิ่มขึ้นนะ โดยเฉพาะฝนเนี่ยส่วนใหญ่ตั้งแต่จังหวัดอะไรครับ
ค่ะ
สุราษฎร์ธานีลงมา โดยเฉพาะจังหวัดยะลานะสงขลาปัตตานี
ครับ
อืม
พัทลุงครับ จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นลมกระโชกแรงพี่น้องเตรียมการนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงบ่ายและค่ำครับพรุ่งนี้นะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ไม่มีฝนอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็แดดนะครับ
ค่ะ
ก็อย่าตากแดดนานครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมครับ
ครับ
ค่ะผอคะอย่างสองวันที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงกลางวันเนี่ยแดดจัดมากแต่พอใกล้เย็นเนี่ยมีฝนตกแล้วก็มีแบบ
อ่า ครับ
ลมแรง
คล้ายๆแบบลมแรงมีเสียงฟ้าร้องพายุด้วยอันนี้
อ่าครับใช่
เรียกเป็นพายุได้ไหมคะหรือว่าเกิดขึ้นจากอะไร
อ่าพายุเขาเรียกว่าพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ
ครับ
อืม
อ่ามีลมกระโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บตก แต่ทางด้านภาคใต้ยังไม่มีลูกเห็บตก แต่ทางอีสานเนี่ยมีตกแน่นอนเนื่องจากความต่างอุณหภูมิมันเยอะ
ค่ะ อื
อากาศก็เกิด
ครับ
ม
การลอยตัวได้ดีสำหรับภาคใต้เราขนาดอ่าความรุนแรงไม่เยอะนะ แต่จากรายงานมาที่คอหงนะเทศบาลคอหงเนี่ยแถวชุมชนคอหงเราเนี่ยความเสียหายก็หลายครัวเรือนหลังคาสังกะสมกะสีปลิวว่อนเลย
อืม
ครับ
นะครับ ก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันก็เอาใจช่วยพี่น้องเรานะครับ ติดตามข่าวอากาศอย่างใกล้ชิดดูเรดาร์การเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนหาสีนะครับ
ค่ะ
ดูให้เป็นนะ เขียวเหลืองแดง
อืม
เขียวฝนเล็กน้อย เหลืองฝนปานกลาง ฝนปานกลางเป็นไงก็ทำให้อ่าเราเปียก แล้วก็ถ้าขับรถอยู่หมายเลขสองประมาณนั้นนะครับ ที่ปัดน้ำฝน
อืม
ครับ
อ่าแล้วก็สีแดงก็ฝนหนักครับ
ค่ะ
ติดตาม
อากาศจะเป็นแบบนี้ไปอีกประมาณกี่วันครับผอครับ
มีโชคแรงก็ติด คือมันช่วงครับสำหรับวันนี้ฝนก็ไม่ได้เยอะแต่วันที่ยี่สิบสองนะฝนจะกลับมาเยอะขึ้นนะครับแล้วแต่มันเหมือนคลื่นทะเลนะถ้าคลื่นมาแรงฝนก็เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยพี่น้องเราทางภาคใต้เนี่ยเรื่องฝนเรื่องความรุนแรงของปรากฏการณ์ธรรมชาติยังไม่เยอะเท่าไหร่นะในช่วงนี้ต้องรออีกทีนู่นไปปลายเดือนตุลาตุลาพฤศจิกาธันวานั่นแหละทั้งท่วมทั้งปัญหาเยอะแยะทั้งพายุจะเข้านะครับต้องรอก่อนสำหรับช่วงนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่มีอะไรมากนักนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็สภาพทั่วไปอากาศร้อนฝนส่วนใหญ่ก็บ่ายค่ำครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
อืมค่ะ พอค่ะทีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในหลายพื้นที่ในภาคใต้เนี่ยจะมีท้องฟ้าหลัวเหมือนกับมีหมอกในตอนกลางวันมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะผอ
ครับ ก็เรียกว่าฟ้าหลัวชื้นทางด้านภาคใต้นะความชื้นยังเยอะอยู่เนื่องจากความทะเลอ่าทะเลเนี่ยมันจะมีความอ่าเขาเรียกว่าไอไอระเหยขึ้นไปเนาะไอ
อืม
ครับ
ระเหยขึ้นไปเลยก็ทำให้ท้องฟ้าขมุกขมัวสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันไม่ใช่อ่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะมันเนื่องจากของลักษณะของอ่าความชื้นทะเลที่ลอยขึ้นไปฝุ่นก็มีบ้างนะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีมีมีบ้าง
ค่ะ
แต่พี่น้องนางภาคใต้เราครับการเผาป่าการอะไรต่างๆอย่างน้อยอยู่เนื่องจากว่าเอ่อเราได้รับคำชี้แนะจากหน่วยงานรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะมหาดไทยเนี่ยเขาก็ชี้แนะพี่น้องเราว่าในช่วงนี้ก็อย่าไปเผาแต่ทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษเกิดขึ้นได้เนื่องจากทางอากาศเราจะหายใจไม่ออกพี่น้องเราก็จะเกิดปัญหาขณะเดียวกันทางด้านสุมาตรานะครับ การเผาป่าทางสุมาตราในช่วงนี้ค่อนข้างดีเนื่องจากมันมี กฎหมายระหว่างประเทศนะครับทางด้านมลภาวะพิษเนี่ยเราก็มีความร่วมมือกัน
ครับ
สองสามปีที่ผ่านมาเราสังเกตว่าไม่ได้รับผลกระทบทางด้านสุมาตราเท่าไหร่นะครับแต่ปีนี้เราก็เฝ้าระวังอยู่สำหรับในช่วงเช้าวันนี้รายงาน
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า อากาศเราก็ค่อนข้างดีนะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ
อืม
สามสิบหก สามสิบเจ็ด ของค่า เอ คิว ไอ คือคุณภาพของอากาศก็ถือว่าค่อนข้างดีครับทางด้านภาคใต้ครับผมครับ
ครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากการอากาศร้อนแล้วการปฏิบัติตัวของพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ในเรื่องของการเฝ้าระวังเรื่องของฝุ่นอะไรต่างๆนี้ต้องปฏิบัติ
ครับ
อืม
ตัวยังไงครับผอ.ครับ
ครับในเรื่องของเอาเรื่องความร้อนก่อนเนาะเรื่องความร้อนพี่น้องเราก็ต้องอย่าตากแดดนานนะครับ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกวิงเวียนนะเราก็ต้องเข้าร่มแล้วก็หรืออาจจะมีร่มอะไรนะถือไปดื่มน้ำเยอะๆนะครับ
อืม
เกิดการขาดแคลนน้ำในเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับแง่ดีอย่างหนึ่งเรายังชินกับเรื่องโควิดนะ
อืม
อยู่ถูกไหมสองพันสิบเก้าเนี่ยเราก็ใส่
ครับ
ค่ะ
แมสถูกไหม
ครับ
สุขภาพเราก็ดีเอาพูดง่ายๆว่าใส่แมสไว้นะถ้าเรารู้สึกว่ามีความรู้สึกไม่ดีก็ใส่แมสนะครับไปไหนมาไหนก็ทับป้องป้องกันทั้งโควิดด้วยป้องกันทั้งฝุ่นละอองด้วยครับก็เป็นการดีครับท่านครับ
อืม
ครับ
ค่ะทีนี้เรื่องของลมฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะผอมีแนะนำในการปฏิบัติตัวในช่วงนี้ไหมคะ
ก็อย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะเนื่องจากอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับเพื่อตายเสียชีวิตมาหลายราย
อืม ค่ะ อืม
สองก็อยู่ใกล้กับไฟฟ้าแรงสูงนะทางรถไฟเนื่องจากการเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับกระแสอากาศกระแสไฟฟ้าในอากาศมันจะมาตามสายไฟฟ้าแรงสูงหรือรางรถไฟวิ่งตามนั้นเลยก็จะทำให้เกิดสูญเสียชีวิตนะครับก็ปฏิบัติตัวอยู่ในที่อยู่ในอาคารที่ปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าไป อ่าเขาเรียกอะไรอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะส่วนใหญ่แล้วต้นไม้ใหญ่ๆนั้นมันจะโดนฟ้าผ่าลงมาแล้วก็ต้นไม้หักโค่นส่วนใหญ่ก็จะ
ครับ
อืม
เสียชีวิตจากการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนั่นแหละครับ
ครับ
แล้วก็มือถือต้องปิดนะฟ้าผ่าเกิด
ค่ะ
อืม
ขึ้นเนี่ยมือถือนะครับคนที่ตายด้วยมือถือนี่มีเยอะแล้วครับท่านครับ
อืม อืม
ครับ
ครับ
ผอ.ครับ สุดท้ายครับ อยากให้ผอ.ทิ้งท้ายเรื่องของช่องทางการติดตามการเข้าถึงข้อมูลพยากรณ์อากาศในช่วงนี้ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนหน่อยครับ
ครับก็พี่น้องครับติดตามข่าวอากาศอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะศูนย์เว็บไซต์จากศูนย์อุตุนิยมวิทยานะหลายหลายพี่น้องก็คงจะใช้เป็นอันดับที่สองคือกลุ่มไลน์ต่างๆเรื่องภัยพิบัติกลุ่มไลน์ของแต่ละอำเภอก็จะมีเรื่องภัยพิบัติก็รับข้อมูลจากอุตุนิยมวิทยาโดยการวิเคราะห์ จากนักอุตุนิยมวิทยาแล้วก็มีผมเนี่ยจะเข้าไป ถ่ายคลิปถ่ายอะไรในกรณีลักษณะอากาศที่ไม่ดีนะครับก็จะทำคลิปให้
ครับ
ตอนนี้มีการทำคลิปเป็นอาทิตย์เลยเพื่อต้องการให้พี่น้องเราวางแผนเป็นอาทิตย์อาทิตย์นี้ควรจะทำอย่างไรนะครับเดือนหน้าเราจะทำยังไงเพื่อวางแผนในการเพาะปลูกให้พี่น้องเรามั่นใจในการใช้ข้อมูลแล้วก็มีพยากรณ์ ทุกๆรายชั่วโมงล่วงหน้าหกชั่วโมงจากข้อมูลเรดาร์ดาวเทียมโดยใช้ระบบ เอ ไอ ครับตัวนี้ก็
ค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะจะใช้ในการจัดการนะครับ ในการบริหารการจัดการในเรื่องภัยพิบัติครับ
ค่ะ
พี่น้องครับในเว็บไซต์และกลุ่มไลน์ไลน์ต่างๆของเอ่ออุตุด้วยนะครับ เราก็ต้องเตรียมการนะครับ
ค่ะ
เข้าไปติดตามได้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะผอค่ะขอบพระคุณผอกมลพรหมสาขาณสกลสกลนครนะคะผู้อำนวยการศูนย์
ครับ
ครับ
อุตุนิยมวิทยาผังภาคใต้ที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในวันนี้พี่น้องประชาชนจะได้รับมือกันได้ถูกต้องนะคะวันนี้ขอบคุณมาก
ครับ ครับผม
ขอบคุณ
ค่ะ
ยินดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ